ขึ้นไลฟ์ช่องเล่าเรื่องผีนะครับ วันนี้วันที่เข้าสู่ 29 พฤศจิกายน 2568 เวลาเที่ยงคืน 51 นาทีนะครับ ก็อีกสักพักหนึ่งจะขึ้นแล้ว ตอนนี้ก็อุณหภูมิอากาศนะครับ ผมอยู่ตำบลบ้านเป้า อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่นะ ก็ 11 องศาเซลเซียสนะครับผม ตีหนึ่งดูจากภาพพระจันทร์ครึ่งเสี้ยว ตอนนี้คือ 11 องศานะครับผม ถ้าไปตีหนึ่งเต็มก็ 11 องศา ตีสองก็ 11 องศา ตีสาม 11 องศา ตีสี่จะลดเหลือ 10 องศา ตีห้าเหลือ 10 องศา แล้วก็ 6 โมงเช้าจะเป็น 9 องศานะครับ ไปจนถึง 7 โมงเช้า 9 องศา แล้วก็จะเพิ่มไปที่13 องศาตอน 8 โมงเช้า 9 โมงเช้า 16 องศา 10 โมงเช้า 19 องศา 11 โมงเช้า 21 องศา เที่ยง 23 องศา บ่ายโมง 24 องศา บ่าย 2 24 บ่าย 3 บ่าย 4 24 องศา บ่าย 5 โมงเย็น 22 องศา พอ 6 โมงเย็น 19 องศานะครับ แล้วทุ่มหนึ่งก็ 17 องศา 2 ทุ่ม 16 องศา 3 ทุ่ม 16 องศา 4 ทุ่ม 15 องศา 5 ทุ่ม 14 องศา เที่ยงคืน 14 องศานะครับ ก็อันนี้นะที่ ถามนะครับผม ในอะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เป็น Google หรือเปล่า หรือว่าเป็นอะไรไม่รู้ ก็ถามเรื่องอุณหภูมิอากาศนะครับผม ให้รับรู้แค่นี้ก่อนนะครับ ผมลิโชค เล่าเรื่องผีครับศิลปินอิสระ